ทำไมจิตมันจึงไม่รู้จักตัวเอง <laughs> อ่ะ เรียกว่าอวิชชา ความไม่รู้ เดี๋ยวพระอาจารย์จะพูดไปอีกมุมหนึ่งนะ ถ้าพวกเราศึกษา พุทธศาสนา พวกเราจะรู้ว่าสาเหตุที่จิต มันมาเวียนว่ายในวัฏฏะเพราะอะไร เพราะไม่รู้ ถามต่อไม่รู้อะไร อะไรก็จะบอกไม่รู้อริยสัจสี่ <laughs> โอ้มนุษย์เลย นี่พูดตามตำราแล้วเนี่ย พวกเราก็อ้างกันตามตำราแล้วไง แล้วทุกวันนี้รู้ยังอริยสัจสี่รู้แล้วกลางตำราดูด้วย แล้วเป็นไง พ้นจากวัฏฏะยังหือไม่พ้น เรารู้อริยสัจสี่ยังหือยังไม่รู้ อะไรเนี่ย มนุษย์เป็นอะไร พระอาจารย์ขำมนุษย์มากเลย พระอาจารย์จึงสอนแบบนี้ไม่ได้หรอก สอนแบบนี้พวกเราไม่มีวันบรรลุธรรมหรอก อีกล้านชาติก็บรรลุไม่ได้ พระอาจารย์จะชี้มาให้พวกเราเข้าใจมันดีกว่า ความรู้ของมนุษย์นะ โอ้ยพูดเรื่องแบบนี้ก็ขำทุกที จิต จิตมาเข้าใจตัวเองเป็นมนุษย์ จิตมันเป็นมนุษย์ไม่ได้นะ แต่พวกเราเข้าใจว่าเราเป็นมนุษย์ อันนี้ก็สาหัสแล้วนะ โคตรไร้สาระเลย จิตเป็นมนุษย์ไม่ได้ แต่ตอนนี้จิตเข้าใจว่าเป็นมนุษย์ อันนี้พระอาจารย์ถามคืน ไหนตอบสิ ทำไม ก็จิตมันไม่รู้จักว่าตัวเองเป็นอะไรอ่ะ เอาเอางี้ พระอาจารย์จะเฉลยแบบ แบบให้พวกเราหัดวิเคราะห์เองแล้วพวกเราจะเข้าใจว่าพระอาจารย์พูด แล้วทำไมพระอาจารย์สอนแบบโอ้ยตรงจังเลย ใช่เลย อ่ะ พระอาจารย์ ถามพวกเรา พระอาจารย์ถาม ถามพวกเราให้พวกเราหัดที่จะวิเคราะห์นะ ถ้าร่างกายนี้แตกสลาย ถ้าร่างกายนี้ตุย ไหนเราอยู่ไหนอะ ถ้าพวกเราเป็นมนุษย์ ถ้าร่างกายนี้ตุยตอนเนี้ย ไหนเรายังเป็นมนุษย์อยู่ไหม พวกเราก็จะบอกว่าเราเป็นจิต เราเป็นจิตใช่ไหม สรุปแล้วเราเป็นจิตหรือเราเป็นมนุษย์ ถามก่อน ฮะ เราจะเป็นตัวอะไร อย่า อย่าตลบตะแลง <laughs> ฮะ อย่าตลบตะแลงนะ ตอนนี้เราเป็นมนุษย์เหรอ ถ้าเราบอกว่าตอนนี้เราเป็นมนุษย์ แล้วถ้ามนุษย์ตุยตอนเนี้ย ไหนเราเป็นอะไร เราก็บอกว่าเราเป็นจิต สรุปแล้วเราจะเป็นตัวอะไรกันแน่เนี่ย ฮะ ตอบ เราเป็นตัวอะไรกันแน่ เอาให้มันแน่ๆชัดๆสิ <laughs> เราก็บอกว่าไม่รู้ เราบอกเลยว่าเราไม่รู้ ถูกไหม เราไม่รู้หรอกว่าเราเป็นอะไรกันแน่ ถามจริงเอาหัวใจตอบ เราจะรู้เลยว่า เราไม่รู้หรอกว่าเราเป็นอะไรอะ ถ้าพระอาจารย์ถามต่อ เอา ถ้าพวกเรา ถ้าพวกเราว่าเราเป็นจิต ไหนจิตเป็นแบบไหน ตอบ ไหนจิตเป็นแบบไหน เอาปั้นมาดูซิ หน้าตาเป็นแบบไหนจิตอะ ไหนบอกว่าเป็นจิตอะ ไหน หน้าตาเป็นแบบไหนจิตอะ ปั้นมา ปั้นก็ไม่ได้ สรุปแล้วเราเป็นตัวอะไร พวกเราตอบเลยไม่รู้เหมือนกัน เราเป็นอะไรกันแน่วะเนี่ย เพราะในเมื่อจิตมันก็ไม่มีตัว ไหนบอกว่าเราเป็นจิต ไหนจิตอยู่ไหน ไหนจิตเป็นตัวแบบไหน หน้าตาเป็นแบบไหนไหน พวกเราก็บอกไม่รู้แล้วทีนี้ไปไม่เป็นละ ไม่รู้เรียบร้อยเลย พวกเรารู้จักคำว่าไม่รู้ไหม ทำไมจิตถึงไม่รู้ว่าตัวเองเป็นจิต ขนาดเรายังเรายังไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรอ่ะ นั่นแหละ จิตอ่ะ นั่นแหละคือคำตอบ ทำไมจิตถึงไม่รู้ว่าตัวเองเป็นจิต เข้าใจยัง พระอาจารย์อุตส่าห์มาเฉลยว่าเราคือธาตุบริสุทธิ์ แล้วพอเรามาถามใหม่ว่าทำไมธาตุบริสุทธิ์นี้ถึงไม่รู้ว่าตัวเองเป็นธาตุบริสุทธิ์ อันเดียวกัน ทำไมจิตมันถึงไม่รู้ว่าตัวเองเป็นจิต เอาเอาใหม่ พูดถึงการกำเนิด อ่ะ พูดว่ามีการกำเนิด จิตได้มาอาศัยอยู่ในภาชนะ <coughs> คือร่างกาย ตอนอยู่ในท้อง เรารู้ไหมว่าเราอยู่ในท้อง ถามพวกเราก่อน เราไม่รู้ ทำไมเราไม่รู้อ่ะ ก็ในเมื่อเราอยู่ในท้องอ่ะ ทำไมเราไม่รู้ว่าเราอยู่ในท้อง เราก็บอกไม่รู้ เห็นไหม ทีนี้พอเราออกมาจากท้อง อ่ะ เรากลายเป็นเด็กน้อย เรารู้ไหม ว่าตอนนั้นเราเป็นเด็ก เราเป็นคน ตอนนั้นเรารู้ไหม เราก็ไม่รู้หรอกว่าเราเป็นมนุษย์อ่ะ ตอนเราออกมาจากท้องใหม่ๆอ่ะ เราไม่รู้ว่าเราเป็นมนุษย์นะ ทำไมไม่รู้ ถาม ก็ในเมื่อเป็นมนุษย์อยู่เนี่ย ทำไมไม่รู้ว่าเป็นมนุษย์ ตอบ เข้าใจยัง เข้าใจความไม่รู้ไหม ทำไมไม่รู้ก็ในเมื่อคลอดออกมาแล้วก็มีตัวแล้วนั่นไง ไปดูสิเด็กคลอดออกมามีตัวไหม มีแขนมีขาไหม มีหัวไหม มีครบหมดเลยสามสิบสองถูกไหม แล้วทำไมเขาไม่รู้ว่าเขาเป็นมนุษย์ ลองไปคุยกับเด็กดูสิ เขาไม่รู้หรอก <laughs> ว่าเขาเป็นมนุษย์อะ ไหนตอบสิ ทำไมเราไม่รู้ ไม่ต้องถามเด็กคนนั้นหรอก ถามเราอะ ทำไมเราไม่รู้ เข้าใจธาตุตัวนี้ไหม รู้จักธาตุไหมเนี่ย นี่ขนาดพระอาจารย์ไล่ชัดเลยเนี่ย ขนาดเรายังไม่รู้เลย พระอาจารย์ก็ไม่เคยรู้เลย ในวันที่พระอาจารย์ทวนกระแสมารู้แจ้งจิต ขันธ์ห้าแตกละเอียด ได้รู้จักว่าตัวเองคือตัวใสๆบริสุทธิ์เพียวมากบริสุทธิ์มากกลืนไปทั้งจักรจากอนันตจักรวาลเลย ร้องไห้ เกิดมาคุยเกิดมาไม่รู้กี่รอบแล้ว ไม่เคยมีใครพาเรามารู้จัก ว่าเราเป็นอะไร แต่ตอนนี้เราได้รู้แล้ว ด้วยองค์ความรู้ของพระพุทธเจ้าที่พระองค์ได้รู้เป็นองค์แรก รู้ด้วยตัวเองด้วย เราได้รู้แล้ว พอได้รู้แล้วเป็นไงก็มาเฉลยให้พวกเราได้ฟังไง ว่า ทีนี้พอพระอาจารย์รู้แบบนี้พระอาจารย์ก็จะมาเฉลยให้พวกเราฟังว่า เราคือธาตุบริสุทธิ์ แต่เพราะอวิชชาทำให้พวกเราไม่รู้ทีนี้พอพูดแบบนี้ พอพูดแบบนี้ตรงตามตำราไหมตรงตามตำราถูกไหม แต่พอตรงตามตำราแล้วมันแล้วไง มันไม่ทำให้พวกเราบรรลุธรรมได้อะ พระอาจารย์พูดตามตำราพูดได้โคตรง่ายเลยพูดตามตำรา แต่มันไม่ทำให้พวกเราบรรลุธรรมอะ เพราะคำว่าอวิชชาเป็นเหตุทำให้จิตดวงนี้ มัน มาเกิดเรียกว่าอวิชชาปัจจยาสังขารา เพราะความไม่รู้จิตจึงสร้างอาการปรุงแต่ง เมื่อสร้างการปรุงแต่งจึง ถือครองจิต ว่าตัวเองรู้ วิญญาณเกิดอวิชชาปัจจยสังขาราสังขายาสังขาราปัจจยาวิญญาณังวิญญาณังปัจจยานามรูปังเกิดนามรูปต่อ พอมีผู้รู้แล้วก็มีนามรูป คือมีการให้ค่าว่า นั่น <laughs> ที่รู้อยู่นี้นี่คือรูป มีนามคือไอ้ตัวที่กำลังรู้ให้ค่าอยู่นี้คือนาม พวกเรา พวกเรารู้ไหม พวกเราจะเก่งแค่ไหนก็ตามเถอะอธิบายปฏิจจสมุปบาทเก่งแค่ไหนก็ตามนะ <laughs> เราไม่มีทางบรรลุธรรม เอาสิ ถามตัวเองดูสิอายุป่านนี้แล้วเป็นไงบรรลุยัง ยิ่งพวกเราเข้าใจหลักการเท่าไหร่นะเรายิ่งมืดบอดบอกให้ ไม่มีทางบรรลุธรรมเลย ทำไม ก็ในเมื่อรู้แล้วนี่ไง ก็เพราะความไม่รู้ใช่ไหมมันจึงมาเกิดใช่ไหมแล้วตอนนี้รู้แล้วไง ก็อ่านตำราแล้วไงก็รู้แล้วเนี่ยไงจำได้หมดแล้วไง เป็นไงพ้นจากวัฏฏะไหม ลองตุยดูสิเราก็จะเกิดทันทีเลย ทำไมยังไม่บรรลุธรรมทั้งนั้นน่ะ นั่นหมายความว่าที่พวกเราว่าเพราะอวิชชาคือความไม่รู้เป็นเหตุให้จิต มันปรุงแต่งคือมันเกิดอ่ะเอาเป็นว่าจิตมันเกิดอยู่ในนามรูป อ๋อเข้าใจแล้วตามตำราเป๊ะๆเลยแล้วไงบรรลุธรรมยังยัง พวกเราเข้าใจไหมว่า ผู้ที่รู้แจ้งแล้วเนี่ย เขารู้อะไร ถามพวกเรากลับก่อน ผู้ที่บรรลุธรรมเนี่ยเขาบรรลุอะไร เขารู้อะไรเขาถึงบรรลุธรรมเขาถึงไม่เกิด เขารู้ได้ไงว่าเขาไม่เกิด พวกเราก็จะบอกว่าตำรากล่าวไว้ หรือพวกเราจะบอกว่า ก็เราไม่ใช่ผู้บรรลุธรรมเราจะไปรู้ได้ไงเล่า เราเป็นแค่ปุถุชนเราจะไปรู้ความรู้ของผู้ที่ท่านบรรลุแล้วได้ไง ถูกไหม ถูกนะ ทีนี้ถามต่อ ก็เรารู้ว่าเราเป็นเพียงปุถุชน ลิไปอ่านตำราซึ่งเป็นความรู้ของผู้ที่บรรลุแล้ว เราจะเอาปัญญาตรงที่ไหนไปเข้าใจ แล้วเราบอกว่าตำราเก่าถูกตำรามันกล่าวไม่ได้มันจะกล่าวถูกตรงไหนเรา ฉันอ่านตำรามาฉันรู้ดีรู้อะไรเป็นเพียงปุถุชนจะไปรู้อะไร เนี่ย อ่านตำรามาเหรอ <laughs> เข้าใจไหม ปุถุชนน่ะจะอ่านตำราเก่งแค่ไหนจะรู้ตำราเก่งแค่ไหนก็ตามไม่มีทางรู้หรอกว่าผู้บรรลุธรรมเขาเขารู้อะไรอ่ะ ปุถุชนไม่สามารถเข้าใจความรู้ของ อริยผลขั้นที่หนึ่ง ตรงนี้เข้าใจไหมเนี่ยถ้าตรงนี้ฟังง่ายๆไม่เข้าใจ ไปอาบน้ำปะแป้งแล้วค่อยมาฟังใหม่ เพราะงั้นนี่ถ้าพวกเรารู้ว่าเราเป็นเพียงปุถุชนนะ อย่าไปเอาตำรามาอ่านแล้วแบกตำรานะ มันจะมีแต่มืดบอดนะบอกให้ ปุถุชนไม่มีวันเข้าใจอริยผลขั้นที่หนึ่ง ขั้นที่หนึ่งไม่มีวันเข้าใจขั้นที่สองบอกให้ ขั้นที่สองไม่มีวันเข้าใจขั้นที่สาม จะเก่งแค่ไหนก็ไม่มีวันเข้าใจหรอกบอกให้ ขั้นที่สามที่เรียกว่าเป็นอนาคาที่มันปั่นตลอดเวลาไม่มีวันเข้าใจขั้นที่สี่ จะเก่งแค่ไหนอ่ะจะรู้มากแค่ไหนจะมีญาณทัศนะเหาะเหินเดินอากาศได้ไหมอ่ะ นะจะมีฤทธิ์แค่ไหนก็ตามเถอะ ไม่มีวันเข้าใจขั้นที่สี่หรอกบอกให้ นี่ขนาดพูดเป็นขั้นนะ แล้วผู้ที่อ่านตำราจะมาเข้าใจเหรอ ฝันหรือเปล่าเนี่ย ฝันกลางวันเหรอ เพราะงั้นความรู้ที่ผู้ที่ท่านแจ้งแล้วท่านเขียนตำรามา ท่านเขียนตำรามาเพื่อให้พวกเราพอที่จะดำเนินเรื่องเฉยๆ แต่ ถ้าแบบนี้ล่ะ ถ้าผู้ที่แตกฉานในธรรมได้ปฏิสัมภิทาญาณที่เกิดมาเพื่อมาลื้อสัตว์ขนสัตว์ เรียกได้ว่าเป็นจิตพุทธะเขียนตำราเองล่ะ ลองไปอ่านสิบรรลุธรรมแน่ เอ้า ถ้าผู้ที่เกิดมาเพื่อมาลื้อสัตว์ขนสัตว์นะ ท่านเขียนตำรานะใครก็ได้มาอ่านบรรลุธรรมแน่ ฟังก็ได้ไม่ต้องอ่านฟังแล้วบรรลุธรรมแน่ เพราะเหตุใด เพราะผู้ที่แตกฉานแล้วจะรู้ว่าควรจะเขียนควรจะอธิบายยังไงให้ผู้อ่านได้เห็นว่า ตัวหนังสือพูดไม่ได้ เสียงที่อ่านนั่นใครอ่ะ ลองอ่านตัวหนังสือข้างล่างนี้สิ ใครกำลังอ่าน ตัวหนังสือนี้พูดหรือว่าไอเสียงข้างในพูดดูดีๆถ้าใครเห็นตรงนี้น้ำตาไหลโพล่งสาธุนะ นี่ขั้นที่หนึ่ง เห็นให้ได้นะไอเสียงเนี่ยที่มันสร้างทั้งหมดอ่ะ ทีนี้ดูต่อ แล้วใครกำลังรู้ว่ากำลังอ่านอยู่ตอนนี้ ใครกำลังรู้ว่ากำลังอ่าน ถ้าเห็นได้ว่าไอ้ที่รู้อยู่นี้รู้ว่าอ่านอยู่นี้ก็ไม่ใช่เราเหรอระเบิดตึม สาธุนะ จบแล้ว เห็นให้ได้ มันจะค่อยๆเป็นแล้วมันจะเป็นแบบที่กล่าวด้วย นี่ถ้าพระอาจารย์เขียนพระอาจารย์จะเขียนแบบนี้ ลองดูสิลองอ่านบ่อยๆสิ เราจะแจ้งแน่ๆลองมาฟังบ่อยๆสิ เราจะน้ำตาร่วงโพร่ง บรรลุธรรม ลองดูไหมมาฟังเทปพระอาจารย์สิ แปดร้อยเทปเนี่ย มาฟังทุกวันสิกล้าจะบรรลุไหมกล้าจะแจ้งไหม ลองดูสัก สามเดือนไหม ไหนๆก็ปฏิบัติมาทั้งชีวิตแล้วจนอายุป่านนี้แปดสิบแปดปีแล้วเนี่ยลองมาฟังธรรมะพระอาจารย์อย่างเดียวสามเดือนไหม ฟังอย่างเดียวอย่าให้ขาดฟังจนกว่าเสียงพระอาจารย์จะดังอยู่ ตลอดเวลา ลองดูสักสามเดือนไหม รับรองน้ำตาร่วงแน่โพร่งแน่อัศจรรย์แน่หมดสิ้นสงสัยแน่ ลองดูดิไม่ได้ขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสามขั้นใดขั้นหนึ่งอ่ะต้องได้แน่ๆเราบอกให้ ลองดูไหม เนี่ยทำไมอ่ะ อันเดียวกัน <coughs> พวกเราเข้าใจความไม่รู้ไหม นี่พูดโดยหลักความไม่รู้นะทีนี้พระอาจารย์จะพูดใหม่ ธาตุบริสุทธิ์นี่พระอาจารย์จะพูดใหม่นะเพราะพระอาจารย์ได้ประจักษ์นะพระอาจารย์ถึงได้พูดได้ถูกไหม ถ้าพวกเรายังไม่ประจักษ์แจ้งในธรรมเราจะรู้ได้ไง เราก็ไม่รู้อีกแล้ว ถูกไหม เราก็ไม่รู้ถูกไหม เห็นอวิชชาไม่เห็นความไม่รู้ไหม เอ อาร์ ก็ไม่รู้อ่ะ ถ้าเรายังไม่รู้แจ้ง ในความบริสุทธิ์แห่งจิต ว่าจิตตรงนี้ไม่เกิดแล้ว เราจะรู้ได้ไหม ว่ามันเป็นแบบไหน เราก็ไม่รู้ แล้วเมื่อไหร่จะรู้เนี่ย เราต้องเป็นให้ได้ถูกไหม ช่วงที่เรายังไม่ถึงขั้นนี้เรามีแต่ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ตลอดทางเลยบอกให้ เดินก็ไม่รู้เหมือนกัน นั่งก็ไม่รู้เหมือนกันขนาดทำสมาธิก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อไหร่จะแจ้งถูกไหมเราเคยนั่งมาแล้วถูกไหมเป็นไงเมื่อไหร่จะแจ้ง อะ เราเคยเดินมาแล้วถูกไหมเมื่อไหร่จะแจ้ง เราก็เห็นอนิจจังแล้วนี่เมื่อไหร่จะแจ้งเราก็เห็นอริยสัจสี่แล้วนี่แล้วเมื่อไหร่จะแจ้ง เมื่อไหร่จะจบ หลายคนนะ ยังมืดบอดอยู่เลยพระอาจารย์ถามเป็นไงรู้ตัวไหมว่าตัวเองไม่เกิด เออก็พอรู้ว่างั้น <laughs> แล้วเป็นไงเห็นความคิดที่กำลังพูดอยู่นี้ไหม อ๋อรู้ไม่ทันว่างั้น ยังจะมาบอกว่าตัวเองรู้ว่าไม่เกิดอีกต่างหากนะ ดูสิโกหกตัวเองได้อะ หลายคนเป็นแบบเนี้ย พอโดนจี้อ่ะโอ้ยไปไม่เป็นหรอก ศึกษามาจนอายุป่านเนี้ย ยังไม่รู้เลยว่าตัวเองจะจบเมื่อไหร่ มองไม่เห็นอนาคตเลยมืดตื้อๆเลย นั่นแหละอวิชชาความไม่รู้ มันไม่รู้ตลอดสายเราบอกให้ จะทำอะไรก็ตามมันมีแต่ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้จนกว่าจะจบจบเมื่อไหร่มันถึงจะรู้ เพราะงั้นผู้ที่ยังไม่จบทั้งหลาย อวิชชาทั้งนั้นจะเดินก็อวิชชาจะนั่งก็อวิชชาจะอ่านตำราก็อวิชชาบอกให้ อ่านทีนี้ให้ต่อนะอธิบายต่อ อธิบายอีกมุมหนึ่งละไม่เอามุมตำราหรอกนั่นเป็นความรู้ที่พวกเรา กลางตำราคุยกันเก่งเหลือเกินเอาเอาแบบไม่กลางตำราดีกว่าไหม เอาแบบที่มันรู้ได้จริงแล้วแบบอธิบายแบบใหม่เลยดีกว่าไหม ธาตุบริสุทธิ์ใสๆเนี่ย ธาตุบริสุทธิ์ใสๆเนี่ย ทำไมต้องสร้างอาการปรุงแต่งขึ้นมา ถามง่ายๆเลย ไอ้เสียงเนี่ยมันเกิดมาจากไหนอ่ะ ทำไม ต้องสร้างเสียงขึ้นมา ทำไมต้องสร้างมโนภาพขึ้นมาทำไมต้องสร้างอารมณ์ขึ้นมา ทำไมต้องสร้างความจำทำไมต้องสร้างอาการรู้ ทำไมต้องสร้างอาการปรุงแต่งซึ่งเป็นนามธรรมนี้ นี่ยังไม่ได้พูดถึงร่างกายนะเอาแค่นามธรรมนี้ก่อน ทำไมจิตธาตุบริสุทธิ์จึงสร้างอาการนี้ขึ้นมา นั่นหมายความว่าจิต มันไม่ สามารถที่จะคิดได้ มันยังสร้าง อาการปรุงแต่งซึ่งเป็นความคิดขึ้นมาอาศัย ใช่หรือไม่ จิตไม่มีรูปร่างแน่ๆมันจึงไม่มันจึงมาอาศัยในรูปร่างถูกไหม เริ่มเข้าใจยังว่าจิตมันไม่มีรูปร่างเริ่มเข้าใจยังว่าจิตมันคิดไม่ได้ มันเป็นธาตุที่ไม่มีเสียง ไม่มีภาพไม่มีอารมณ์ไม่มีความจำไม่มีอาการรู้มันไม่เคลื่อนเลย มันไม่มีการปรุงแต่งอยู่ในนี้เลย มันจึงเรียกว่าธาตุบริสุทธิ์ มันไม่เคลื่อน มันไม่เกิดไม่ดับด้วย จึงควรเรียกมันว่าอมตะธาตุ และมันสร้างอาการที่เรียกว่านามและรูป แสดงว่ามันคือต้นธาตุ ธาตุต้นกำเนิด แม้แต่จักรวาลนี้มันสร้างขึ้นมา โอ้ มันนี่เองคือธาตุต้นกำเนิด และมันมีชีวิต เพราะถ้าไม่มีจิต ร่างกายนี้ตุยทันที ชีวิตไม่มี แสดงว่าธาตุตัวนี้คือธาตุชีวิต ที่ไม่มีรูปร่าง ธาตุตัวนี้ไม่มีอาการใดๆเลย นั่นแสดงว่าธาตุตัวนี้ เนื้อธาตุตัวนี้เป็นเนื้อความว่าง ที่ไม่มีอาการใดๆ ชัดพอไหม แสดงว่าที่พูดนี้ไม่ใช่เราแน่ๆแหละ จบไหม ที่คิดอยู่นี้ก็ไม่ใช่เรา จบไหมเนี่ย ที่นึกอยู่นี่มีอารมณ์อยู่นี่อาการรู้นี่ไม่ใช่เราทั้งนั้นแหละ อ้าวแล้วที่ถามมาเมื่อสักครู่เนี้ย มันก็ไม่มีอยู่จริงหรอก เพราะมันไม่ใช่เรา มันไม่มีตัวไอ้คำถามนั้นนะ ถูกไหม เออ คำตอบที่ตอบอยู่ตอนเนี้ย พวกเราว่ามีตัวตนอยู่จริงไหม ใช่เราไหม มันก็ไม่ใช่เสียงเรา แล้วมันก็ไม่มีตัวด้วย แล้วจะยึดอะไรได้ทีเนี้ย คำถามก็เป็นการปรุงแต่ง คำตอบก็เป็นการปรุงแต่ง ซึ่งเป็นเพียงอาการของธาตุบริสุทธิ์ จะไปเอาอะไรกับการปรุงแต่งเหล่านี้ ฮะ เห็นอนัตตาไหม เห็นความที่มันไม่ใช่เราไหม เห็นความที่มันไม่มีตัวไหม ก็นี่แหละเห็นธรรมในธรรม เมื่อจิตได้เข้าใจแบบนี้ จิตจึงไม่ยึดสิ่งใด จึงเหลือแต่ความบริสุทธิ์เพียวๆ และจะไม่สร้างสิ่งใดๆมาปรุงอีกแล้ว วัฏฏะก็จบลง เพราะธาตุบริสุทธิ์นี้ไม่สร้างอาการปรุงแต่ง เมื่อไม่สร้างวัฏฏะก็จะมีมาแต่ไหน วัฏฏะสงสารใครสร้างขึ้นมา มันสร้างขึ้นมาได้ไง มันสร้างขึ้นมาแบบไหนล่ะ พวกเราเคยคิดวนๆไหม คิดถึงแต่สิ่งนั้นน่ะ คิดถึงอยู่อยู่ คิดแล้วคิดอีกอ่ะ คิดถึงแต่สิ่งนั้นน่ะ โกรธ คิดเพื่อจะได้โกรธ แล้ว แล้วไงต่อ แล้วก็คิดเพื่อจะได้ไม่โกรธ คิดเพื่อจะได้มีความสุข มีแต่สุขกับทุกข์ ตั้งแต่ตื่นยันหลับมีแต่อารมณ์แบบนี้ตลอดเลย ไหลไปกับอารมณ์สุข ไหลไปกับอารมณ์ทุกข์ ไหลไปกับความคิดฝ่ายสุข ฝ่ายกุศล ฝ่ายบวก ไหลไปกับความคิดฝ่ายอกุศล ฝ่ายลบ ฝ่าย บาป ไหลไปกับมโนภาพสองฝ่าย ไหลไปกับความทรงจำไหลไปกับอาการที่รับรู้ ไหลไปกับมันตลอดเลย ไหลไปเพื่อปรุงแต่ง ปรุงแต่งไปในฝ่ายบวกกับปรุงแต่งไปในฝ่ายลบ ไหลไปอยู่แบบนี้ตลอดเวลาตั้งแต่ตื่นยันหลับเห็นวัฏฏะไหม วัฏฏะแห่งการปรุงแต่งวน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  เกิดมาชาติไหนก็มีแค่นี้แหละ ปรุงแต่ง อยู่กับสองลักษณะ พอใจไม่พอใจสุขกับทุกข์ มีกับไม่มี ให้ค่าอยู่แค่นี้ หลงว่ามีเรามีเขาอยู่แค่นี้ เห็นวัฏฏะไหม วัฏฏะแห่งความคิดเดิมๆมโนภาพเดิมๆอารมณ์เดิมๆฮะ ความทรงจำก็เดิมๆอาการรู้ก็อาการเดิมๆเห็นวัฏฏะแห่งการปรุงแต่งเดิมๆวนๆอยู่เดิมๆตื่นมาเมื่อไหร่ก็มาหากินกินแล้วก็นอนนอนแล้วก็ตื่นตื่นมาหากินกินแล้วก็นอนนอนแล้วก็ตื่นตื่นมาหากินกินแล้วก็นอนนอนแล้วก็ตื่น เห็นวัฏฏะไหม มาหาของเดิม มาหลงอยู่ในลูปเดิมแล้วก็คิดคิดไปในบวก ก็เกิดอารมณ์ บวกคิดไปในแบบลบก็เกิดอารมณ์ลบ แล้วไงต่อแล้วก็คิดใหม่หาอารมณ์ คิดให้เกิดความคิดแบบบวกเพื่อจะได้เกิดอารมณ์บวกแล้วพยายามคิดให้ดีที่สุดแต่สุดท้ายก็คิดใน แบบลบเพื่อจะได้เกิดอารมณ์ลบ ตั้งแต่ตื่นยันหลับมีอยู่แค่นี้ ฮะมีวันไหนนอกจากแบบนี้บ้างไหม ฮะ เห็นวัฏฏะไหม ใครสร้าง ใครสร้าง ใครสร้างวัฏฏะเนี่ย ไม่รู้ไม่รู้เหรอ เห็นไม่รู้ไหมเห็นอวิชชาไหมความไม่รู้ ก็เพราะไม่รู้ไง ไม่เคยมีใครบอกกันนะเนี่ยฉันตื่นมาเพื่อมากินกินแล้วก็นอนนอนแล้วก็ตื่นตื่นมาเพื่อกินกินแล้วก็นอนแล้วก็ตื่นแล้วเกิดมาใหม่เพื่ออะไรเพื่อมากินแล้วก็นอนนอนแล้วก็ตื่นตื่นแล้วก็มาอะไรหากินใหม่กินแล้วก็นอนนอนแล้วก็ตื่น เกิดเป็นอะไรก็มีอยู่แค่นี้ไปเกิดเป็นสัตว์ไหมก็มีอยู่แค่นี้จะเกิดเป็นอะไร มันก็มีอยู่แค่นี้เพราะอะไรเพราะไม่รู้ เอาสรุปแล้วจิตดวงนี้ไม่รู้เหรอ ไม่รู้ ตอนนี้รู้ยังรู้แล้ว รู้แล้วยังจะเกิดอีกไหม ไม่เกิด ทำไงถึงไม่เกิด ก็ไม่โง่ยึดอาการใดๆมันคิดก็ช่างมันมันนึกก็ช่างมันมันมีอารมณ์ก็ช่างมันมัน จำได้จำไม่ได้ก็ช่างมันมันรู้เท่าทันหรือรู้ไม่เท่าทันก็ช่างมัน เพราะเราจะไม่เกิด เมื่อไม่อยากเกิดก็ไม่โง่ยึดอาการปรุงแต่ง จบไหม มันไม่มีเราอะ เข้าใจได้ไหมมันไม่มีเรา ถ้าเข้าใจว่ามันไม่มีเรา มันไม่ยึดอาการใดๆหรอก มันจะไปยึดทำไมก็มันไม่มีเราอะ ทุกข์มากเลย ทุกข์ก็ทุกข์ไปสิทำไมอะ ก็มันไม่มีเราอะ <laughs> มันไม่มีเราทุกข์ให้มันทุกข์ไปเถอะ เออมันจะ อ่า บ้านแตกสลายขาด เพราะเหตุปัจจัยแห่งน้ำป่าไฟไหม้หรือภัยพิบัติอย่างอะไรก็ตามเถอะ แล้วไงอ่ะ เออก็ช่างมันสิ ก็มันไม่มีเราอยู่ในโลกใบนี้มันไม่มีอะไรเป็นเราสักอย่าง เป็นแต่เพียงรูปกับนามไฟไหม้ก็เป็น รูปและนาม นะจะดีจะชั่วก็มีแต่รูปกับนามเรื่องราวใดๆบนโลกใบนี้ก็มีแต่รูปกับนาม จะเอาอะไรกับรูปกับนาม มันก็มีแต่รูปกับนามไม่ใช่เหรอ มันก็จบกัน มันก็ไม่เป็นอะไรแล้ว นั่นแหละ